เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิต
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ขอขอบคุณญาติพี่น้องนะครับที่ได้ทุกท่านได้ร่วมเดินมาส่งคุณพ่อบุญธรรมและคุณแม่ยุพลเทพวงษาขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับ ในลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพันตำรวจเอกกิตเตชิตบำ
ยากนะครับ วันนี้พี่จะได้ความทรงจำก็คือพี่เพื่อนน้องวงการตำรวจ พิสูจน์แล้วว่าพี่เนี่ยคือเป็นคนที่ ไม่ว่าจะเกษียณไปความเป็นเพื่อนตำรวจเราก็มีเราจะรักเคารพดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปเหนือสิ่งใดคือผมพูดเลยขอให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวเป็นสุขครับนี่แหละครับให้พรร่วมกันถ้าโยคินพร้อมแล้วก็ ดำเนินการ ขอมอบเพลงนี้พี่โยคินครับ คนดีไม่มีวันตายครับ ร้องด้วยกันนะ
ประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงตามสุร พิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมันที่เคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเอาร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย ลาตายเรื่อยมาเรือของเราเราเชื่อ เราเรือเรามีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรไป
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย ลาตายเรื่อยมาเรือของเราเราเชื่อเราทั้งเรือเรามีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรไป เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าคนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ราบไทยและขอพานให้เข็ดขา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เด็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าคนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาใจทั่วกัน ไทยและขอทานให้เข็ดขา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เด็กที่แข่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข่งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย
เป็นมุก
ผมชื่อนายวงพิษรุ่งเรืองนิมิตชัย ชื่อเล่นชื่อภูมิ เป็นหลานชายของร้อยตำรวจเอกบุญธรรมเทพวงษาครับ คุณลุงเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมาก โดยเฉพาะไข่ลูกเขยราดซอสมะขาม แล้วก็ผัดกะเพราไก่ใส่ไข่ดาวครับ ลาบเป็ด ลาบหมูทำได้ทุกลาบเลยครับ ชอบมากครับ อร่อยมากครับ น้อยใจ ไม่ได้น้อยใจครับ บังคับ
<laughs> ก็คือก็ที่ที่บอกไปว่าคุณลุงเป็นเชฟประจำบ้านเพราะว่าคุณลุงชอบทำกับข้าว ถ้าทุกคนไปที่บ้านจะเห็นว่าห้องครัวเราใหญ่มาก แล้วก็จะมีเตาหลายเตาค่ะอยากทานอะไรก็ทำนะคะก็ถือว่าได้ดูแลลูกชายก็ขอบคุณคุณป้าคุณลุงมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เสริมนิดนึงนะครับ